โรคมะเร็งหลอดอาหาร การทำงานของหลอดอาหาร หลอดอาหาร มีความยาวประมาณ 10 นิ้ว โรคมะเร็งหลอดอาหารพบมาก เฉลี่ยอายุประมาณ 55 ปี ถึง 65 ปี อาการที่สังเกต กลืนอาหารลำบาก น้ำหนักลด สำลักอาหารบ่อย จุกติดคอ แน่นในช่องอก เป็นสัปดาห์ กินลมปาก เสียงแหบ ไอแหบแหบ ควรปรึกษาแพทย์ด่วน สาเหตุ ทานอาหารของร้อนบ่อยๆ อาหารดอง เบคอน ไส้กรอก แหนม ที่มีสารไนโตรซามีน หรือดินประสิว สุรา บุหรี่ พันธุกรรม และปัจจัยอื่นๆ เมื่อพบว่าเป็นโรคมะเร็ง แพทย์จะใช้การรักษา ผ่าตัด ฉายแสง เคมีบำบัด หรือคีโม โรคมะเร็งหลอดอาหารค่อนข้างรักษายาก การตรวจสุขภาพประจำปี สามารถช่วยคัดกรอง ลดความเสี่ยงต่อชีวิต
สนับสนุนผลิตภัณฑ์อาซิคะช่วยดูแลสุขภาพ และอาซิครับช่วยขับล้างสารพิษในร่างกาย ปรึกษาโทร 081-909-1989 เจ็บป่วยปรึกษาแพทย์